มาป้อนอาหารสำหรับน้องหมาป่วยกันดีกว่า วันนี้ป้อนด้วยตัวนี้นะคะ
คานิแคร์
คานิแคร์เป็นอาหารสัตว์ป่วย ผสมออกมาแล้วมันก็จะเป็นเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนซีรีแลกอย่างเงี้ยนะคะป้อนง่ายนะอย่างบมเนี่ยคือเขาเขายังกินแบบที่เป็น เป็นอาหารเม็ดหรืออะไรเงี้ยไม่ได้อะ เป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้ก็ต้องเป็นอาหารน้ำไปนะป้อนง่ายสุดเพราะเขายังเกร็งปากไม่ได้
ไม่ใช่เก่ง
หิวแล้ว
ไม่ใช่เก่งไม่ได้อย่างเดียวคอเอียงอยู่
หิวแล้ว เอาไวตามินมาแต้มตรงนี้
ปาก กัดปากตัวเอง
เห็นไหมกินง่ายนะ โอ้ยหิวแล้วบม หนึ่งซองให้พลังงานเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่นะคะ อย่างน้ำหนักอย่างบมเนี่ยก็จะกินวันหนึ่งก็ จริงๆต้องกินวันละสามซองอ่ะ ถึงจะพอแคลอรี่นะ ถ้าใครอยากให้หมอคำนวณแคลอรี่ของน้องหมาแต่ละตัวได้ให้ก็ บอกได้นะคะใครอยากจะลดความอ้วนหรือเพิ่มความอ้วนให้กับน้องหมากับน้องแมวหรือน้องแมวของตัวเองอ่ะให้หมอแคคำนวณแคลอรี่ให้นะก็คือคอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะเดี๋ยวคำนวณแคลอรี่ให้ว่าเขาจะต้องกินวันเท่าไหร่แล้วก็แจ้งด้วยว่าอยากจะลดความอ้วนหรืออยากจะเพิ่มความอ้วนหรือ เป็นน้องหมาน้องแมวด้วยนะคะแล้วก็ เขาอยู่ในสถานะแบบไหนคือป่วยหรือไม่ป่วยอะไรเงี้ยเออ เดี๋ยวหมอคำนวณให้นะ เพราะอย่างบางตัวเนี่ยคืออ้วนเกินไปก็ไม่ดีนะ ก็ลดน้ำหนักนะลูกค้าหมอหลายคนก็เวลาแบบจะต้องกินอาหารเฉพาะโรคอะไรเงี้ยหมอจะคำนวณแคลอรี่แล้วก็ กำหนดปริมาณอาหารให้เลยว่าจะต้องกินวันละเท่านี้เท่านี้อะไรแบบนี้เนาะเออ วิธีการใช้นะไอตัวเนี้ยไอตัวคานิแคร์อ่ะหนึ่งซองต่อน้ำร้อยห้าสิบซีซี หมอใช้เป็นน้ำอุ่นนะคะ ผสม ก็จะได้หนึ่งชามเนี้ย ไอ้เจ้าบมดองอ่ะหมอเคยเล่าไปแล้วเนาะ คือน้องอ่ะ เป็นน้องหมาอายุเยอะแล้วแล้วก็ มีอาการ ทางระบบประสาทนะคะคือตับไตน้องอะไรดีหมดเลยแต่ว่าน้องมีอาการทางระบบประสาทแล้วก็ ไม่สามารถที่จะแบบว่า control หัวตัวเองได้อ่ะ อืมก็จะหัวเอียงๆหิวนะเนี่ย กินใหญ่เลย ที่ต้องใส่คอลล่าป้อนเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าปล่อยปากเปล่าๆอ่ะ บมกัด ไอเนี้ยโดยพื้นฐานนะ ดูดูกับหมอ กัดตลอด ไอ้เจ้าตัวนี้ดูแลมาสิบปีนะคะ รู้นิสัย นะ แต่ถ้าเวลาใส่คอลล่าแล้วเนี่ย ชายจะรู้ว่า อยู่ในการควบคุม <laughs> ก็จะ ป้อนได้เลยนะ แต่ถ้าไม่ใส่คอลล่าเนี่ย ก็จะเป็นอีกแบบนะตลกอ่ะ ต้องใส่ให้คอลล่าให้รู้ว่ามีการควบคุมอยู่ ก็คือป้อนน้ำป้อนอาหารอะไรเงี้ย คืออยู่ได้ร่างกายอยู่ได้เลย เพราะว่า ชายเขาอะ เขาอ่าอวัยวะข้างในเขาดี ตับไตเขาดี เลือดเลือดเขาดี นะ แต่ที่ที่มีปัญหาคือ มีปัญหาที่หัว คือระบบประสาท และสมองอะเนาะ มีปัญหา